เอาไหม เอา ตรงนี้ไม่นับ สามหนึ่ง เช่นเดิมเช่นเคย โต้กันมันมากโต้กันมันมากไม่ว่าจะได้โต้ไหม เอาน้ำเงินเหลืองน้ำเงินเหลืองเอาโต้ไปโต้มา ตบเอาตบเอาตบเอาแค้นกันมาแท่ท่าทางไหนตบกันกระจาย จริง ตบกันกระจาย ตัวไม่บ้านแล้วลงลงก็โตเอาฟาดเอาฟาดเอาอ้าวแล้วอ้าวเท่าไหร่แล้วสี่หนึ่ง เหลืองสี่ เอา ถึงพริกถึงขิงเราวะเนี่ย ถึงพริกถึงขิงเราวะ โต้ไปโต้มาโต้ไปโต้มา จะโต้โดนทางนี้อ้าวพี่บ้าสวัสดีจ้าสี่หนึ่งแล้วเหลืองได้สี่เหลืองได้สี่ อ้าวสี่สองสี่สองสี่สอง
โอ๊ยที่จริงเล่นเล่นเป็นคู่ก็ได้นะ
สี่สองใช่เล่นเป็นคู่ได้มันเลยเล่นเป็นคู่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาแบตมาใหม่นะ
ใช่ใช่โอ้พี่หามาเดี๋ยว วันจันทร์เดี๋ยวโอ้โหเธอ
มันจะไม่เหนื่อยนะ
ใช่คู่จะไม่เหนื่อยช่วยกันรับไง ช่วยกันรับเหนื่อยพร้อมกัน สี่สอง พี่ยูได้สอง เอาเหลือง ไปฟาดกระนำซัมเมอร์เซล ฟาดลงไปกับมือตบอย่างเงี้ย เอาโต้เอาโต้อ้าวไปแล้วห้าห้าสองแล้ว โอเค